สวัสดี ให้ฉันแสดงวิธีการโอนเงินจากกระเป๋าเงินของคุณหรือบัญชีซื้อขายของคุณ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรก เข้าสู่ระบบบัญชี TIOmarkets ของคุณ ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่จัดการเงินทุน ขั้นตอนที่ 3 เลือกบัญชีที่จะโอนเงินระหว่างและจำนวนเงิน จากนั้นคลิกโอนเงิน แค่นั้นแหละ เงินของคุณได้รับการโอนเงินแล้ว ขอให้โชคดีกับเส้นทางการเทรดของคุณ